แต่กูค้อนหม้อ
สอง ถอดปั๊มป้อน ฟีดปั๊ม ถอดฝาปิดข้างปั๊ม หมุนเพลาปั๊มให้อยู่ศูนย์ตายบน แล้วสอดเหล็กที่รูเพื่อล็อกสปริง ถอดฝาครอบกาวนาแบบสูญญากาศ ถอดผ้าปั๊ม ตรวจสภาพผ้าปั๊ม ถอดฝาครอบกาวนาแบบกลไก ถอดน็อตกลมยึดกาวนา
โอ้มึงกันละเอียดโพด
ดูดชุด กาวนาแบบกลไก ตรวจสภาพชิ้นส่วนกาวนา ถอดปลั๊กใต้ปั๊ม
สูงกินความบกกูสู้กันเลยไม่ยิ้ม
ถอดเพลาปั๊ม ถอดแผ่นหนุนลูกกระทุ้ง ถอดลูกกระทุ้ง ถอดลูกปั๊มด้วยเหล็กจับลูกปั๊ม ถอดปลอกควบคุม และถอดสปริงด้วยมือ ถอดลิ้นส่งน้ำมันด้วยบล็อกพิเศษ
นั่นดิ
งานถอดเสื้อลิ้นส่งน้ำมัน งานถอดกระบอกปั๊ม ตรวจสอบสภาพชุดลูกปั๊ม การเคลื่อนที่หลายๆตำแหน่ง ตรวจสภาพลิ้นส่งน้ำมัน จัดศูนย์การหมุนคอกระบอกปั๊มให้ตรง
กับสกูล็อก
กับสกรูล็อก
ผู้ใดนะแซ
ประกอบปลอกควบคุมลูกปั๊ม
อิหยัง
จับลูกปั๊มด้วยเหล็กจับลูกปั๊ม งานประกอบเพลาปั๊ม ชิ้นส่วนปั๊มแรงดันสูงแบบเรียงแถว